ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอังคาร วันที่ 7 เดือนที่ 1 ในหัวข้อเรื่อง ชัยชนะและฤทธิ์อำนาจผ่านทางมือของเรา และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม อพยพบทที่ 17 ข้อที่ 11 โมเสสยกมือขึ้นเมื่อไร อิสราเอลก็ได้เปรียบเมื่อนั้น ท่านลดมือลงเมื่อไร พวกอามาเลกก็ได้เปรียบเมื่อนั้น พี่น้องคะ ใน 2-3 วันนี้ ผมจะอธิบายความล้ำลึกบางอย่าง ที่คุณสามารถฝึกฝน และจะได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ดังที่แสดงให้เราเห็นในพระคัมภีร์ ความล้ำลึกเหล่านี้เป็นสิ่งที่จิตใจมนุษย์ไม่สามารถรับรู้ได้ แต่เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้จากการศึกษาพระคำ ยกตัวอย่างเช่น อพยพบทที่ 17 ข้อที่ 8 ถึง 16 บอกเล่าเรื่องราวที่งดงาม ซึ่งแสดงให้เห็นความล้ำลึกที่ทรงพลังอย่างหนึ่ง ชาวอามาเลกโจมตีชาวอิสราเอลที่เรฟีดิม จากนั้นโมเสสสั่งโยชูวาให้เป็นผู้นำประชาชนในการต่อสู้ ในขณะที่เขายืนอยู่บนเขา เพราะไม้เท้าของพระเจ้าในมือของเขา จากนั้นพระคัมภีร์กล่าวว่า โมเสสยกมือขึ้นเมื่อไร อิสราเอลก็ได้เปรียบเมื่อนั้น ท่านลดมือลงเมื่อไร พวกอามาเลกก็ได้เปรียบเมื่อนั้น อพยพบทที่ 17 ข้อที่ 11 อาโรนและเฮอร์สังเกตเห็นว่ามีการเชื่อมโยงระหว่างการยกมือของโมเสสกับชัยชนะในการต่อสู้ ดังนั้นเมื่อมือของโมเสสเมื่อยล้า พวกเขาก็เอาหินมาให้เขานั่ง และยกมือทั้งสองข้างขึ้น โดยให้แน่ใจว่ามือของเขายังคงยกขึ้นจนกว่าจะเอาชนะอามาเลกได้ก่อนดวงอาทิตย์ตก จากนั้นพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงเขียนข้อความต่อไปนี้ลงในหนังสือเพื่อเตือนความจำ ทั้งเล่าให้โยชูวาฟัง คือเราจะล้างเผ่าพันธุ์อามาเลกให้สิ้น ไม่ให้ปรากฏในความทรงจำของประชาชนภายใต้ฟ้าเลย อพยพบทที่ 17 ข้อที่ 14 สิ่งนี้ทำให้โยชูวาเข้าใจว่าการต่อสู้ครั้งนี้ชนะได้อย่างไร ความลับอยู่ในวิญญาณ นั่นคือการยกมือของโมเสสขึ้น พี่น้องคะ มีชัยชนะและฤทธิ์อำนาจผ่านมือของคุณ ผู้เขียนสดุดีกล่าวไว้ในสดุดีบทที่ 141 ข้อที่ 2 ว่า ขอให้คำอธิษฐานของข้าพระองค์เป็นเหมือนเครื่องหอมเฉพาะพระพักตร์พระองค์ และการที่ข้าพระองค์ชูมือขึ้นอธิษฐานเป็นเหมือนการถวายเวลาเย็น นอกจากนี้อัครทูตเปาโลยังกล่าวอีกว่า เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าปรารถนาให้พวกผู้ใช้ ยกมืออันบริสุทธิ์ขึ้นอธิษฐานในทุกแห่งหน 1 ทิโมธีบทที่ 2 ข้อที่ 8 จงฝึกฝนสิ่งนี้แล้วคุณจะเห็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นและชัยชนะอันล้ำลึกในชีวิตของคุณในด้านการเงิน สุขภาพ งาน การรับใช้ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคุณ แม้แต่ตอนนี้จงยกมือของคุณขึ้นต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือกลยุทธ์ของพระวิญญาณ เพื่อชัยชนะอย่างต่อเนื่อง และชีวิตที่มีพระสิริเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆของคุณ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์ยกมือของข้าพระองค์ขึ้นด้วยความเชื่อ ต่อพระองค์ ผู้ทรงนำข้าพระองค์ในขบวนแห่งชัยฉลองในพระคริสต์ตลอดไป มือที่ข้าพระองค์ยกขึ้น เป็นเหมือนเครื่องบูชาตอนเย็น ข้าพระองค์ได้รับชัยชนะ และมีชัยเหนือศัตรู ไม่มีศัตรูใดสามารถเอาชนะข้าพระองค์ได้ และความท้าทายทุกอย่าง จะพังทลายต่อหน้าข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า มีชัยชนะและฤทธิ์อำนาจผ่านมือของคุณค่ะ ดังนั้นจงฝึกฝนสิ่งนี้ แล้วคุณจะเห็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้น และชัยชนะอันล้ำลึกในชีวิตของคุณ ในด้านการเงิน สุขภาพ งาน การรับใช้ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคุณค่ะ ดังนั้นจงยกมือของคุณขึ้นต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะนี่คือวิธีของพระวิญญาณ เพื่อชัยชนะอย่างต่อเนื่อง และเพื่อชีวิตที่มีพระสิริเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆของคุณนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์